สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ๊กปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้านค่ะ พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาทค่ะ พิเศษ สาม องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ สาม องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ เวลาพี่ๆโทรมารบกวนบอก อี พี บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอน้องหาพระนานนะคะ เพราะบางทีน้องจำหน้าพระไม่ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ องค์ที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่สองแถวที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่แถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ แตกลานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ ด้านข้างค่ะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ด้านข้างค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาททุกองค์นะคะ สี่ร้อย บาททุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานค่ะ ด้านบนนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สองนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ แตกลานสวยๆแบบนี้นะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ รูปหล่อนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบพระอะไรนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ องค์ที่สี่แถวที่สองนะคะ ด้านหน้าเปียทองมาสวยๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สองค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำลงยาสวยๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่สองนะคะ พระมเหสวนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ กลับหัวแบบนี้นะคะ มเหสวนกลับหัวแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดแถวที่สองนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สองนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนสนิมแดงแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ คงทองนะคะ คงทองนะคะ หลวงพ่อเต๋นะคะ หลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ วัดสามงามนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ด้านหลังนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คงทองนะคะ ด้านหน้ามี อักขระเขียนว่าคงทองนะคะ หลวงคงทองค่ะ หลวงพ่อเต๋นะคะ หลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สามนะคะ องค์ที่สองแถวที่สามค่ะ พระปิดตานะคะ พระปิดตายันยุ่งแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ ถ้าน้องเรียกผิดหรือว่าพูดผิดยังไงน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าน้องหาข้อมูลมาผิดยังไงน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์ที่สองแถวที่สามนะคะ องค์ที่สองแถวที่สามนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามแถวที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่สามค่ะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่สี่เป็นหลวงปู่ หลวงปู่ฮกนะคะ หลวงปู่ฮกนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ วัดลาดดำวัดลาดเรืองสุขนะคะ วัดลาดเรืองสุขนะคะ หลวง หลวงปู่ฮกนะคะ หลวงปู่ฮกนั่งพานแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ วัดลาดเรืองสุขนะคะ พศสองห้าห้าสี่นะคะ สองห้าห้าสี่นะคะ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ รุ่นสร้างอุโบสถนะคะ ด้านบนนะคะ ตอกโค้ดสองเจ็ดหนึ่งห้านะคะ สองเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบอกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สามค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านหลังค่ะ อายุวัฒนมงคลแปดรอบนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ วัดตะโกนะคะ วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะคะ พศสองห้าหกศูนย์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่สามนะคะ พระอาจารย์คูณนะคะ พระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะ พระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พระอาจารย์คูณนะคะ เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์คูณนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สามนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่สามนะคะ องค์ที่แปดแถวที่สามนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ วัดบ้านจานนะคะ อายุร้อยสามปีนะคะ ตำบลกันทารม จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เก้าแถวที่สามนะคะ องค์ที่เก้าแถวที่สามเป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่องานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ องค์เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาททุกองค์นะคะ สี่ร้อย บาททุกองค์ค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สี่นะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สี่ค่ะ พระอุปชาไปนะคะ พระอุปชาไปนะคะ วัดกำแพงนะคะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ พระอุโบสถวัดสิงห์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ พศสองห้าหนึ่งสามนะคะ สองห้าหนึ่งสามค่ะ พระอุปชาไปนะคะ พระอุปชาไปค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดรางบัวนะคะ อีกองค์หนึ่งเป็นวัดสิงห์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองแถวที่สี่นะคะ องค์ที่สองแถวที่สี่เป็นแหวนกลับนะคะ แหวนกลับหน้านะคะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงพ่อทบลงยารายธงชาติแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามแถวที่สี่นะคะ องค์ที่สามแถวที่สี่เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เหรียญพ่อหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่แถวที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่สี่ค่ะ พระครูอรุณศิลวัฒน์นะคะ พระครูอรุณศิลวัฒน์นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สี่นะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สี่ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดุฉิมพีนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเปียทองมาสวยๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ ด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อโต หลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญกลมใหญ่แบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่ห้านะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือก พระครูกรุวิหารีนะคะ กรุณากรุณาวิหารีนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนะคะ เหรียญเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ รูปหล่อนะคะ รูปหล่อหนุมานนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ พศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะ ใต้ฐานนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อกัลยานะคะ หลวงพ่อกัลยานะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลังเรียบแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดโทรศัพท์ ขอโทษทีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าค่ะ องค์ที่ห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่ห้านะคะ เหรียญจิกโกใหญ่นะคะ เหรียญจิกโกใหญ่นะคะ โคกยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินวัดโคกยายหอมนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ นครปฐมนะคะ สองห้าหกศูนย์นะคะ สองห้าศูนย์หกนะคะ ขอโทษทีค่ะ สองห้าศูนย์หกค่ะ วัดดอนยายหอมนะคะ พระราชธรรมาภรณ์นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่ห้านะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่ห้านะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ เนื้อเป็นสีแบบนี้นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่ห้านะคะ สิงห์นะคะ งาแกะรูปสิงห์นะคะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์งาแกะสามขวัญหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ สิงห์งาแกะนะคะ สิงห์งาแกะแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่แปดแถวที่ห้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องหรือพูดไวไปหรือน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อี พี นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ